สวัสดีครับยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ID g a เก r นะครับอยู่กับผมในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่ามาจากันนะครับในตำแหน่งเมทนะครับไปดูกันว่าตอนนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับไปดูกันเลยโอเคครับก็เข้ามาในตัวเกมแล้วนะครับ วันนี้เรามากับคุณกระสือรองเท้าเลยนะครับก็ามาจากใหม่ได้ใช้มานานนะฝั่งนู้แบบแนมีหยานมีซีเนีย My vengeance will be sweet and complete. Ah, uh ah, -uh ah. -uh. Scarlet Sickle! First Blood! Let am going go the กำลังไปช่วยโดนดิ ดูเลือดได้โราเล่งดาเมจก่อนนะครับ เอาเรื่องอย่านะคนมาเล่นไม่โอ้มันอ่อนต้นเกมอยู่แล้ว โดนลูก bon บอลก็ไม่เกรียงมาบ้างดิโอ้โหโอ้โหเอางีคชา เขาไม่ดูผมเลยรวบตัวถอยมันมีกรอกว่าก่อกมันไม่ใช่ใน,น้อยด้วย

ยังไม่พร้อมป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี <The S 1> รวมตัวโจมตีป้อมบอนป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี

má đủ sekko มาดูเดือนหน่อยอื้อ điขอ chútเลือดหน่อย a a a to the pretty to the abyssal dragon crimson flame shall light my way hoy simply scrumptious. นามาดดดูดไม่ใช่ไม่ใช่เบาๆนะ ออกตัดเลือดนะครับไม่ไหวอะ่ะถ้ามีทั้งยางถ้ามีทั้งทั้งซีเนียรเนาะ

ไม่ให้ก mm ูฆ่าเลยร้องไายแล้วนะได้ค่าแล้วทุกคนเฮ้ยมันดูดเลือนแรงอยู่นะไม่ใช่เบาๆเลยอะ เหลือน้อยเหมือนกันเนี่ยอืมอ่ะเผือออกตามที่มันออกไปแล้วแฮะออกอาร์กติกออฟชิ้นสุดท้ายนะครับเอาไว้กันเนาะการลิงการสตันหนักๆเหมือนของใส่ฟ้าอะไรเงี้ยนะ

เคลียร์เลนก่อน,อรน,อนจริงเราก็ไม่ได้อยากไม่ได้อยากจะเหมือนไม่ได้อยากจะออกตัวของภูมิติดนะแต่มันออกเผือออกไปแล้วว่าเผือกดไ,ไปแล้วด้วย เร็วว่าแล้วหอยเลยเรเน่ามันยิ่งเป็นตัวโป๊กอยู่เราไปออกอันสิ่งที่เราอยากจะออกนะนั่นก็คือฟอตตี้รีเวนนะครับ ทำไมไม่เคลียร์เลนก่อนวะเขาไปทำไม been earth... <p sodas> um, destroyed. my vengeance will be sweet and complete. bốc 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 Chờ cô โดนเสียรักแน่ๆ บมาจบดรกฉันจะจมตีปชนะแล้วเย่เรานี่คือรอไปอีกทางเลยนะ ดูสิมีเหรอมีไหมไม่มีแบบเพิ่มดาวให้เราเหรอเราได้ MVP ด้วยนะฮะ สกอร์ในตานี้นะครับได้ทั้งหมด11.9นะครับค่า4ตาย1แล้วก็แอสซิสต17นะครับโดยเราได้ไดรับสัญลักษณ์ช่วยเหลือมากที่สุดในเกมมาด้วยนะครับโดยเราในี่ยทำดาเมจไปทั้งหมด30.7นะครับรับดาเมจมา18.4นะครับแล้วก็ทีไฟทั้งหมด72.4นะครับต่อไปเราไปดูไอเทมในตัวเกมกันนะครับ ไอเทมในตัวเกมแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับเรียกง่ายๆว่าเป็นเซตสีฟ้าอะไรก็ได้นะครับเพราะว่าทุกอย่างมันเป็นสีฟ้าหมดเลยเนาะยกเว้นตัวของตัดเลือดนะครับโดยไอเทมชิ้นสํคาคัญที่ต้องออกในตานี้นะครับนั่นก็คือตัวของตัดเลือดนะครับเพราะฝั่งนู้นั้นมีตัวของหยาดนะครับแล้วก็ตัวของซีเนลที่มีสกิลรีเลือดค่อนข้างแรงนะครับดังนั้นเราก็ออกมากันไว้กอนเลยระดับแรกนะครับโดย ไอเทม2ชิ้นแรกที่ออกมาเร่งดาเมจนะครับนั่นก็คือตัวของออเรลี่นะครับแล้วก็ตัวของเจาะเกาะหัวกะโหลกนะครับนอกนั้น,นียก็แล้วแต่สถานการณ์ในแต่ละเกมได้เลยนะครับโดยจริงๆเนี่ยเขาแนะนําให้ออกเป็นตัวของบูมสติกนะแต่เราอคิดว่าเราอยากช่วยเพื่อนมากกว่าแล้วเราก็เลยเปลี่ยนตัวของบูมสติกเป็นตัวของฟอตตี้รีเวน์นะครับจะได้ช่วยสโลฝั่งตรงข้ามเนะาะฝั่งตรงข้ามมีตัวเคลื่อนที่ไวนะครับตั้งสามตัวนะครับนั่นก็คือตัวของลิง ลิเลน่าแล้วก็ตัวของหยานะครับดังนั้นไอเทมชิ้นนี้เราว่าน่าจะเหมาะกับตานี้มากกว่านะครับของที่เราออกเ่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับตานี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสนุกกันไหมเอ่ยถ้าชอบคลิปนี้นีก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับหรือไปถึงกดติดตามกดซับสไครต์กดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง i t g a เก r ด้วยนะครับทั้งทาง YouTube และทาง Facebook เลยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อยากให้เราเล่นตัวไหนให้ดูหรืออยากให้เรารีิวสกินของตัวไหนหรืออยากพูดคุยกับเราในกระสามารถคอมเมนต์มาใต้คสิปนมีได้เช่นกันนะครับไว้ผมนะจะกลับมาตอบคอมเมนต์ของทุกคนในช่องเลยนะครับแล้วก็จะทำกลิปสนุกสนุกให้ทุกคนดูอย่างเช่นเคยเลยครับไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับบ๊ายบาย